isuzu หนึ่งจุดเก้า อันนี้เดิมๆนะคะ เดิมๆเลยไม่ได้ remap ไม่ได้ใส่กล่องใดๆนะคะ มาใส่ cat โม cat โม แล้วก็อันนี้คือ cat เดิม cat เดิมนี่ลูกค้าเขา turn นะคะ เอา cat เอา cat เดิมมา turn cat โม แล้วก็ผ่าพักเดิม เนี่ยนะคะ อันนี้คือเดิมหมดเลย ไม่ดังนะคะ อันนี้รถติดอยู่ รถสตาร์ทอยู่นะคะ เสียงไม่ดังลูกค้าบางคนถามว่ากลัวดังนะคะ ไม่ดังแน่นอนนะคะ เดี๋ยวมาฟังเสียงนะคะ นี่ค่ะ เสียงไม่ดังนะคะ เสียงไม่ดัง เสียงโบออกนิดๆนะคะ เงียบวิ่งประหยัดน้ำมันนะคะ ขอบคุณค่ะ